最初はあの子の気持ちを理解できずにすれ違ったこともあった。でも今は家族として一緒に歩んでいける。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์การจำลองยุทธการซีนที่ห้านะครับ เป็นแบบฉบับเต็มนะครับ ก็คือมี ยี่สิบ ด่านหัวร้อนให้เราปวดหัวเล่นนะครับ และแน่นอนว่านักบินหน้าตู้คราวนี้เนี่ยจะเป็นคุณคาริสกาฟิล แม่บุญธรรมของตัวเอกนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญอีกคนหนึ่งอ่ะก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเกมเนี่ย เดี๋ยวขอพูดถึงคุณคาริสหน่อย คนที่ให้พากย์เสียงตัวละครอย่างคุณคาริสเนี่ย จะมีชื่อว่าทาดาโคโระคุณอาซึสะนะ ก็เท่าที่ดูผลงานตามรูปเลย คือมีเยอะมาก แต่เท่าที่ผมเคยดูนะ ก็จะมีเรื่องของเรียวมะที่เป็นเทมสลามมา แล้วก็เปิดร้านซักผ้า เออ ขจับคราบอะไรพวกเนี้ย เออ เคยดูเรื่องนั้นสองซีซั่น ก็ว่าเสียงคุ้นๆอยู่ แต่ว่ามันคนละอารมณ์กันนะเนาะ เพราะเขาพากย์เสียงเป็นเด็กผู้ชาย แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาพากย์เป็นแบบเสียงผู้หญิงเนาะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ไง แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นนักพากย์ที่พากย์หลายตัวมากๆนะ ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า อ้าว เจ้าตัวมาพากย์เรื่องนี้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ย ก็นั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปสู่ในเกมกันดีกว่า โอเค เรามาวิเคราะห์ตู้กาชาของคุณคาริสกาฟิลสี่ดาวกันมา คุณคาริสกาฟิลเนี่ยจะเป็นตัวนักบินประเภทบิชอป เป็นตัว heal เป็นหลักนะเนาะ แล้วก็มีกลุ่มใหม่สองกลุ่มที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ก็จะมีกลุ่ม ดี จี โอ Corporation ก็จะเป็นกลุ่มบริษัทของคุณคาริสที่เป็น ซี อี โอ นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในกลุ่มนี้ในอนาคตจะมีเพิ่มเติมอีกไหม เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แล้วก็จะมีกลุ่ม Lost Story เป็นกลุ่มชื่อเกม อันนี้อาจจะเป็นการบอกใบ้เป็นในๆนะว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะ collab กับเกมอื่นหรือเปล่า เออ อาจจะมีเกมแบบ Lost Color หรือว่าเกม Lelouch เวอร์ชัน เอ็ม ดี เอส หรือว่าเวอร์ชันอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นเกมอ่ะ ก็อาจจะมีการ collab กันก็ได้ อาจจะมีเกมก่อนหน้าที่ชื่อนะ Genesis Recode ป่ะ ไม่แน่ใจนะ ขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนั้นสักเท่าไหร่อ่ะ คือเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็พอเลย <laughs> นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โดยรวมแล้วกัน คือนางเป็น Bishop type ซึ่งเอามาชนไม่ได้นะ ก็เอามาวางที่ไกลๆก็พอ แล้วก็ช่วยทิว นางแค่เอามาวางลงสนามก็คือช่วยทีมได้เยอะแล้ว เพราะว่าไอตัว skill เนี่ย คืออย่างนี้ ตัวนางอ่ะเป็นฮิวระยะไกล เพราะงั้นให้ขับหุ่นระยะไกลพอ เพราะว่าจุดเด่นของนางคือ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งอ่ะคือพอเข้าด่านปุ๊บมีผลทันที อันเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องลงสนามก็ได้เว้ย เพราะว่า skill หนึ่งอ่ะมันทำงานทันทีเลยเมื่อเข้าด่าน เออ เมื่อเข้าด่านปุ๊บทำงานเลยก็คือทำการ buff heal เด้งให้กับตัวมาริโอมายะ แล้วก็ตัวพันธมิตรในทีมนะครับ ให้มี heal เด้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อระยะเวลา ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับ อันนี้ถาวรนะ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ อ่า แปด ศูนย์จุดแปด เท่านะครับ มันก็จะมีเรื่องของเพิ่มหลอดเลือดให้ยาวขึ้น Max เอช พี อีก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องเอาลงสนามก็ได้ แต่ skill สองต้องเอามาลงสนามนะ เพื่อจะเอา buff นะครับ เพราะ buff เนี่ยมันจะทำงานทันทีเมื่อคุณคาริสลงสู่สนามนะครับ แล้วก็จะมีผลทุกๆ สิบห้า วินาที ทำการ buff ให้ตัวนักบินที่มีชื่อว่ามาริโอมายะนะครับ รวมอ่ากับหุ่นประจำตัวของมาริโอมายะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าบูไลดีเซลเซตแลนคอสทอมโซเกสึนะครับ แล้วก็คุเมโซเกสึแล้วก็เพนดูลัมนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงหุ่นตัว limit อย่างอ่ากาเวนตัวสีฟ้านะครับ กาเวนตัวนั้นแหละ เออ คือหุ่นพวกเนี้ยมีมันจะได้รับ buff ทั้งหมด รวมถึงตัวนักบินนะครับ คือนักบินก็ได้ buff ตัวหุ่นก็ได้ buff ไม่งงนะ โอเค buff แรกคือ จะได้รับ buff ในการเก็บการใช้งานถ้าไม่ตายได้อีกหนึ่งครั้ง ก็คือตัวมาริโอมายะเนี่ย ก็จะเก็บถ้าไม่ตายได้อีกหนึ่งครั้ง รวมถึงคนที่ขับหุ่นประจำตัวของตัวเอกอ่ะ ก็จะได้รับการเก็บใช้ถ้าไม่ตายได้อีกหนึ่งครั้งเช่นกัน อ่า สรุปคือถ้ามาริโอขับหุ่นไหนก็ตามก็ได้ หรือถ้าเป็นคนไหนที่ขับหุ่นมาริโอก็ได้เช่นกัน แต่ในกรณีที่มาริโอขับหุ่นเพนดูลัม ซึ่งเป็นหุ่นประจำตัว ก็จะเก็บถ้าไม่ตายได้สองครั้ง ก็คือเราจะใช้ถ้าไม่ตายได้สูงสุดสามครั้งนั่นเอง อ่า จะประมาณนี้นะ ถ้าใครมีตัว limit เนี่ย โอ้ ระเบิดระเบ้ออ่ะ บอกเลย <laughs> ไอตัวว่ายน้ำที่ผ่านมาก็เก็บถ้าไม่ตายสามครั้งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เก็บไอ้นี่ได้อีกเป็นห้าครั้ง โอ้โห คุณคารี่ คุณคารี่ดีเซลเนี่ย จะโดน V Maximum ห้าครั้งรวด <laughs> ไม่อยากนึกสภาพ ไม่อยากนึกสภาพจริงๆ อันนี้มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะ ก็คือ ในระยะทุกๆสิบห้าวินาทีอ่ะจะมีการชาร์จเกจให้ตัวมาริโอมายะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมถึง นักบินที่ขับหุ่น ประจำตัวของมาริโอมายะด้วยนะ อ่า เพราะงั้นเนี่ยคือเราสามารถให้คุณคาริส ขับหุ่นของ ตัวเอกได้ขับหุ่นมาริโอมายะได้ไม่ว่าจะเป็นเซตเทอร์ไลคอสทอมบุลไลดีเซลอะไรเงี้ยได้หมดเออก็จะได้เกรดถ้าไม่ตายไว้ช่วยต่อสู้ได้เออ ก็คือนานางอ่ะสามารถช่วยบูได้ทุกๆสิบห้าวินาทีก็ถือว่าโอเคนะ หรือจะให้ทั้งทีมขับหุ่นเพดูลัมไอ้ขับหุ่นตัวเอกได้ก็จะได้เกรดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดแบบในทีมเรามีนักบินที่ยังไงขับหุ่นไหนก็ไม่ได้ skill level up ก็สู้ขับหุ่นตัวเอกไปเลยก็ได้อันเนี้ยมันจะมีประโยชน์ต่อคนที่ซื้อหุ่นตัวเอกเยอะๆอ่ะ อย่างเช่นไอ้คนที่มี Satellite Custom สองเครื่องอ่ะก็จะได้เปรียบหน่อยหรือ Pendulum สองเครื่องเงี้ยเออ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ buff ให้ อ่าเพิ่มเพดาน damage ที่ตัวเอกทำได้ตัวมาริโอมายะทำได้อีกหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งแสน ก็คือเพดาน damage มันถูก จำกัดไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ป่ะอันนี้จะเพิ่ม ทดไปเลยเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งแสนน่ะ ก็คือทำ damage ได้สูงสุดถึงสองแสนเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไม่ต้องถามว่ารวมถึง มาริโอที่ขับเพดูลัมอ่ะมันก็จะเพิ่มไปอีกเพราะว่ามันจะมีการเพิ่มเพดาน damage อีกเท่าไหร่ไม่รู้ ที่ น่าจะเกือบสามแสนมั้งโอ้โหไม่อยากจะคิดว่าทำ damage ได้สักเท่าไหร่นะครับ สรุปคือนางเป็นตัว sup ตัวเอกที่ดีนะ เออ skill สองอ่ะจะ sup ตัวเอก เป็นหลักก็คือ sup ตัวตัวนักบินที่ชื่อมาริโอมายะได้ แต่ถามว่า sup คนอื่นได้ไหมได้แต่ต้องขับหุ่นประจำตัวของตัวเอก อ่ะประมาณนี้ ก็คือให้นางขับหุ่นประจำตัวตัวเอกก็ได้หรือจะให้คนในทีมขับหุ่นประจำตัวตัวเอก ก็จะได้ buff เหมือนกันอ่าแต่ว่า skill แรกเนี่ย คือจะเน้น heal เป็นหลักแล้วก็มีลดความเสียหาย เพิ่มหลอดเลือดก็ถือว่าเป็นตัว buff ที่ดีเลยอ่ะถ้าผมให้เกรดเนี่ยก็น่าจะประมาณ S plus F S บวกอ่ะแล้วก็ อาจจะเกือบถึง เอส เอส เลยก็ได้ ประมาณเนี้ย โดยรวมคือดีนะแต่ มันเป็นตัวธรรมดาไง ถ้าถามว่าผมมีเพชรผมอาจจะสุ่มก็ได้นะพูดตรงๆแต่ผมหมดไปกับตู้ว่ายน้ำไปไงเออตู้ว่ายน้ำไป ถ้าเกิดรวมตู้ว่ายน้ำที่ผ่านมานะผมหมดไป หมื่นสองพัน เพชรได้มั้งเพราะผมกดตู้เชอรี่ไปสองครั้งแล้วก็กดตู้ของไอ้มาริโออีก ไอ้ยี่สิบครั้งอ่ะเออก็รวมไปสี่สิบโลอ่ะเออรวมทั้งหมดไปทั้งสิ้นสี่สิบโลประมาณนั้น แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดจะสุ่มได้จริงอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นสุ่มฟรีเอา หรือไม่ก็ไปรอลุ้นสุ่มฟรีตอนนู่นเลยไอฉลองครบรอบเกม สองจุดห้า ปีอ่ะในเดือนสิบเอ็ดก็ได้ เออ ไปรอลุ้นเอาก็ได้นะครับสำหรับผมนะ เราจะมาเล่นอีเวนต์ยุทธการให้ดูสักด่านสองด่านแล้วกัน เพราะว่าผมเล่นมาเก้าด่านแล้วนะครับ ถ้าถามว่ามันมีทิปอะไรในการเล่นก็คือ ถ้าคุณมีนักบินเยอะกับหุ่น Nightmare Frame เยอะในระดับหนึ่งอ่ะมันก็จะเล่นง่ายเออเพราะคุณจะสร้างกลยุทธ์ยังไงในการผ่านด่านก็ได้นะครับ คือต้องวิเคราะห์ตามด่านแล้วคุณก็ต้องจำทิปให้ได้ว่าในแต่ละด่านมันตัวอะไรอ่ะอย่างเช่นไอ้ด่านเนี้ยไอ้ด่านเซอร์คาเลสเนี่ยมันจะมีตัวที่น่ากลัวสุดคือไอ้โลโล่เว้ยไอ้โลโล่อ่ะมันโผล่มาปุ๊บอ่ะมันจะทำให้หุ่นที่อยู่ในสนาม หุ่นที่อยู่ในสนามทั้งหมดขยับไม่ได้ ก็คือหุ่นฝั่งเราอ่ะที่อยู่ในสนามก่อนหน้านั้นเนี่ยจะขยับไม่ได้ แต่ไอตัวที่ส่งตอนหลังอ่ะขยับได้อยู่นะ เพราะงั้นเราต้องกันทั้งสอง เราอาจจะต้องมีแผนสำรองอะไรเงี้ยเอออย่างเช่น อ่า ผมอาจจะต้องมีตัวยิงไกล ตัวยิงไกล ตัวยิงไกลเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะอากิโตะเนี่ยยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่ก็เอามาใช้ได้นะครับ อ่า อยู่ไหนนะ เวลเก้าสิบ นี่นี่ ผมยังไม่ได้อัพน้ำบินเลย แล้วก็ขับหุ่นในหุ่น sniper ก็ได้ มันจะได้แรงๆหน่อย หุ่น sniper อ่า แล้วก็ ต่อไปเป็น อ่า ต่อไปเป็นนี่ แต่คิดไปคิดมาเนี่ย ผมว่า ผมว่านะ ให้เป็นหุ่น หุ่นนี้ไปเลยก็ได้นะ เออ ได้เหมือนกัน ตอนแรกผมกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ขับอะไร ขับเพนดูลัม ขับเพนดูลัมก็ได้มั้ง เออ ขับเพนดูลัมได้ ขับไปเลย แล้วก็ คือตอนนี้ผมไม่มีกุเลนระยะไกลไง ก็เลยเอามาเล่นยังไงก็ไม่ได้หรอก เออ แล้วก็เอาตัวชนหนึ่ง หนึ่งคน เออ ตัวชนอะไรก็ได้นะครับ ตัวชนเอาเป็นหมอนี่แล้วกัน หมอนี่แล้วกัน แล้วก็ให้ขับหุ่นประจำตัว คุณนี่ อ่า คราวนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ คือด่านส่วนใหญ่ที่เอามาเป็นอีเวนต์น่ะ ส่วนมากจะเป็นด่านเนื้อเรื่อง ด่านอีเวนต์ แล้วก็ด่าน Expedition อ่า ด่าน Expedition ของอีเวนต์น่ะ
生き残れるか。
簡単には死なねえぜ。
เป็นอย่างนี้แล้วกัน
演奏開始よ。まずい、奴らを止めないと。私の攻撃止められるか。まずい、奴らを止めないと。
เล่น speed หน่อย
私の攻撃止められるか。まずい、奴らを止めないと。私の攻撃止められるか。
配置完了。攻めるなら今、攻めるなら今だね。
誰かあっちに回って。私の攻撃止められ、まずい、奴らを止めないと。
攻めるなら今だね。
私の攻撃。
攻めるなら今だね。僕に任せて。
やっと。
こいつを倒せば。
เพิ่งรู้ว่ามันมีโอกาสประลองด้วย
偉そうな奴が来たな。
油断した。
大したことねえな。
私の攻撃止められるか。
ต่อไปคาเลส
倒しがいがありそう。
どれだけ敵がいようと私は負けない。いい曲でしょ。
私の攻撃。
攻めるなら今、攻めるなら今。
大したことねえな。
へえ、やるじゃん。
ざっとこんなもんだ。
อ่ะด่านสิบก็ประมาณนี้
やった、私たちの勝ちだ。
พอผ่านด่านเรากดปุ่มชมพูเพื่อยืนยันว่าเราจะใช้นักบินสามคนเนี้ยในการผ่านด่าน และในด่านถัดไปอ่ะเราจะใช้ไม่ได้
選択。